สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ วันนี้นะครับอยู่กันในคลิปคำใบ้และเบาะแส collabo ครั้งที่สามนะครับอันนี้มากันติดๆเลยนะเพราะว่าผมจัดให้เป็นพิเศษนะครับอ่าเนื่องจากว่ามีน้องคนหนึ่งเนี่ยเขาหลังไมค์เข้ามานะครับบอกว่าอ่าไปดู stream นะครับของลุงยุทธเมื่อวานน่าจะเมื่อวานนะผมเข้าไปดูแล้วนะครับอ่าลุงยุทธเนี่ย stream เมื่อวานนะครับแล้วก็ลุงยุทธเนี่ยให้ข้อมูล collabo มาสองอย่างนะครับน้องเขาถามว่าจริงหรือเปล่านะครับก็ต้องตอบว่าจริงแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่าน่าจะได้คิวจากทีมงานเหมือนกันนะอ่าคิวการไปออกรายการไลฟ์นะผมบอกแล้วว่าเดี๋ยวจะมีแขกรับเชิญมาเรื่อยๆแต่ผมยังไม่รู้กำหนดการนะว่าจะเป็นวันไหนอ่าพอมีการติดต่อกันแบบนี้น่าจะมีการอ่าขอนะครับข้อมูลนะหรือสอบถามข้อมูลนะครับทีมงานก็เลยน่าจะให้ข้อมูลมาประมาณนั้นนะครับก็ต้องบอกว่าจริงอ่าเดี๋ยวมาคุยกันนะอ่าซึ่งวันนี้ผมก็เลยจัดให้เป็นพิเศษนะครับก็เดี๋ยวจะให้เบาะแสเพิ่มเติมอีกเล็กน้อยนะครับซึ่งนะครับน่าจะครั้งสุดท้ายแล้วอ่าก่อนที่ผมไปออกรายการเนี่ยอ่ะคลิปนี้เบาะแสเพิ่มเติมเนี่ยน่าจะสุดท้ายแล้วนะแต่ไม่แน่อาจจะมีเพิ่มอีกเล็กน้อยแต่ก็ไม่น่าเยอะแล้วผมบอกนะว่ามันใกล้มากๆแล้วบอกเลยนะการตัดตัวเลือกเนี่ยทำให้เหลือแค่ เล็กๆน้อยๆผมว่าเหลือไม่กี่เรื่องเอาตรงๆนะ ก็เดี๋ยวรอติดตามดูด้วยกันนะเอาวันนี้ให้พิเศษไปก่อนนะครับซึ่งเดี๋ยวระหว่างเนี้ยมันต้องลุ้นว่าตัวเกมนะครับเขาจะ spoil หรือเปล่านะครับซึ่งมันมีสองเหตุผลเนี่ยที่มันขัดแย้งกันอยู่นะครับก็คือหนึ่งเมะเรื่องนี้เนี่ยมันมีจุดหนึ่งนะครับที่เขาเนี่ยสามารถจะโปรโมทอะไรบางอย่างอยู่นะครับผมกลัวตรงเนี้ยที่เกมเนี่ยจะเอามาเหตุผลที่เอามา spoil เพราะว่าปีนี้ spoil มาทั้งปีแล้วนะทุกเรื่อง spoil หมดเลยครับผมกลัวว่ารอบเนี้ย <laughs> ไม่น่าจะรอดไหมคือทีมงานเป็นทีมงานใหม่นะครับผมก็เลยกลัวว่าโอ้โหเขาตั้งใจ spoil ทุกรอบหรือเปล่านะครับ สองนะครับที่มันขัดแย้งกันอยู่นะคือเมะเรื่องนี้ตอนที่ผมได้ข้อมูลมาก่อนนะเนี้ยประมาณเดือนกว่าๆเนี่ยเขาบอกว่าเมะเรื่องนี้เนี่ยเขาห่วงข้อมูลนะเขาไม่อยากให้อ่านำรูปไปโปรโมทอ่านำไปทำเป็น teaser อะไรต่างๆเนี่ยเขาห่วงมากผมก็เลยไม่รู้ว่าตรงเนี้ยสุดท้ายน่าจะโอเคละสุดท้ายน่าจะคุยกันเรียบร้อยแหละเออแต่เขายังห่วงอยู่หรือเปล่าเออตรงเนี้ยมันเป็นจุดที่ขัดแย้งกันนะครับว่ารอบเนี้ยเกมจะ spoil หรือเปล่าคือปีนี้มันทั้งปีแล้วไงเราก็แอบกลัวนะครับเพราะว่าถ้า spoil ออกมาก่อนเนี่ยทุกอย่างจะแห้งหมดเลยครับ อ่ะอันนี้เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะฉะนั้นก็ลุ้นนะครับว่าเกมจะ spoil หรือไม่นะถ้าเกมไม่ spoil นะครับความสนุกจะอยู่ในไลฟ์แน่นอนนะครับคือผมได้ข้อมูลมาหมดแล้วล่ะแต่ว่าพอมันเป็นรายการสดปุ๊บเนี่ยผมจะพยายามหาเทคนิคต่างๆนะครับในการทำให้ จี เอ็ม หลุดข้อมูลดีๆมากกว่านี้มากกว่าที่ผมใบ้นะครับหรือว่าที่ลุงยุทธใบ้เออแต่ถ้าหลุดมากกว่านี้ผมว่าน่าน่าจะหูมันมันใกล้มากจริงๆนะอ่ะเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับ อ่ะย้อนคำใบ้ของผมก่อนนะเอาของผมก่อนนะครับ ตัวอนิเมะเน้นนะตัวอนิเมะยังถือว่าใหม่อ่าผมได้บอกว่า หนึ่งถึงสาม ปีเอ๊ะหรืออาจจะ หนึ่งถึงห้า ปีก็ได้ไอ้ตรงเนี้ยที่ผ่านมาเนี่ยผมจะแบบกักกักตรงนี้อยู่แล้วเพื่อไม่ให้รู้ตัวเลขที่แท้จริงอ่ะแต่ว่าไม่ว่าจะเป็น หนึ่งถึงสาม ปีหรือ หนึ่งถึงห้า ปีก็ยังถือว่าใหม่นะในส่วนของอนิเมะนะครับอ่ะส่วนต้นเรื่องก็อาจจะยาวกว่านั้นก็ได้นะครับเพราะว่าเมะเนี่ยมันต้องเอามาทำที่หลังนะครับ อ่ะต่อมานะครับเป็นกระแสที่ญี่ปุ่นอ่าที่ญี่ปุ่นนี่ถือว่าค่อนข้างเป็นกระแสอยู่เหมือนกันนะซึ่งทางไทยเนี่ย ก็ผมว่ามี เอฟ ซี อยู่แล้วล่ะอ่าอาจจะเป็น เอฟ ซี โดยตรงของแนวแนวนี้หรือว่าเฮ้ยดูเมะอยู่แล้วอะไรใหม่ๆมาแล้วเจ๋งๆเนี่ยยังไงก็ดูคือพวกเนี้ยผมต้องบอกแบบนี้ว่ายังไงก็รู้จักอ่าผมใช้คำว่ายังไงก็รู้จักนะถ้าเป็นแบบสายทางนี้โดยตรงนะครับอ่าฉะนั้นเนี่ย อ่าถ้าเป็นเรื่องของความดังผมก็ต้องใช้คำว่าดังเฉพาะกลุ่มอ่าบางคนอาจจะแบบไม่รู้จักเลยคำว่าดังเฉพาะกลุ่มสมมติว่าเกม LINE Rangers อย่างเงี้ยไปถามคนอื่นเขาจะไม่รู้จักกันก็ได้แต่พวกเราเนี่ยอาจจะรู้ว่าเฮ้ย LINE Rangers คือถือว่าเป็นเกมดังอยู่เหมือนกันนะอ่าเรียกว่าดังเฉพาะกลุ่มนะครับ อ่ะต่อมาที่ให้มาเมื่อวานใช่ไหม อ่าชื่อแปลกๆยาวๆคือชื่อแปลกอะ และยาวเนี่ยผมว่ามันเดาได้ง่าย เออผมใช้คำว่ามีหลายพยางค์อ่ะกักกักเอาไว้ก่อนว่าเอาห้าพยางค์ขึ้นไปแล้วกันห้าพยางค์ขึ้นไปนะครับแต่จริงๆยาวนะครับชื่อไทยเนี่ยพวกแนวแนวเนี้ยเออมันค่อนข้างจะยาวนะครับอาจารย์นั้นเนี่ยเอาห้าพยางค์ขึ้นไปแล้วก่อนอ่ะกักกักเอาไว้ก่อนเพราะว่ามันจะทำให้ยังมีรายชื่ออื่นๆสามารถที่จะทายได้นะครับอ่ะตรงนี้ผมบอกแล้วนะผมก็จะแบบว่า ไม่ได้บอกเป๊ะเป๊ะร้อยเปอร์เซ็นต์อ่าแต่ว่า อ่า ภาพรวมจะเป๊ะร้อยเปอร์เซ็นต์นะแต่แบบพวกตัวเลขอะไรเนี้ยเพื่อที่จะไม่ให้ scope มันแคบจนเกินไปนะครับ อ่ะให้เบาะแสเพิ่มเติมแล้วกัน ต้นเรื่องนะครับของเมะเรื่องนี้ที่จะมาตุลาคมเนี้ยมันมาจาก light novel อ่า light novel อ่ะลองไป search หาดูก็ได้ว่ามันหมายความว่าไงอ่ะบอกเลยดีกว่าอ่า light novel เนี่ยมันคือนวนิยายตรงเนี้ยชอบมีคนมาเถียงผมตลอดว่าอ้าวอนิเมะมันก็ต้องมาจากมังงะสิไม่ใช่เสมอไปยุคสมัยเนี้ยมาจากนวนิยายค่อนข้างจะเยอะอ่ะนวนิยายตีความไม่ง่ายก็คือมันคือเป็นอ่าการ์ตูนเขียนอ่าเป็นการเขียนนวนิยายขึ้นมาเรื่องหนึ่งนะครับมันจะไม่มีรูปภาพเนื้อเรื่องอ่ะรูปภาพเต็มที่ก็จะมีแค่ปกอ่าปกหนังสือนะครับระหว่างเล่มอาจจะมีเล็กๆน้อยๆนะครับอ่าถ้าเกิดมาจากนวนิยายเนี่ยถ้าสมมติมันสนุกใช่ไหมเขาก็จะเอามาทำเป็นมังงะอ่ะมังงะเนี่ยฝรั่งเขาจะเรียกว่า comic อ่าก็คือเป็นการ์ตูนนี่แหละเป็นการ์ตูนเลยครับอ่านวนิยายเขียนมาใช่ไหมก็เอามาอ่าเขียนเป็นภาพเลยนะครับก็คือเอามาทำเป็นมังงะสุดท้ายก็ต้องเอามาทำเป็นอนิเมะอ่ะฉะนั้นเนี่ยต้นเรื่องมาจาก light novel ฉะนั้นเนี่ยชื่อไทยมันจะแบบโอ้โหแปลกๆยาวๆอ่ะใช้คำนี้ โอเค แคบลงละผมบอกเลยว่าพอบอกว่ามาจาก light novel ปุ๊บแคบเลยนะครับ อ่ะซึ่งลุงยุทธอันนี้ผมให้เพิ่มเติมแล้วนะว่ามาจาก light novel นะครับซึ่งลุงยุทธเนี่ยได้อ่า spoil ใน stream เมื่อวานนะครับคือได้ข้อมูลจากทีมงานโดยตรงนะครับ อ่า ลุงยุทธบอกว่าทีมงานเนี่ย ให้ใส่ชุด maid เออให้ใส่ชุด maid ไปออกอ่ะผมไม่แน่นะอาจจะเป็นของลุงยุทธเนี่ยอาจจะเป็นช่วงสัปดาห์หน้าของผมอาจจะเป็นช่วงสัปดาห์สุดท้ายหรือเปล่านี่ผมยังไม่รู้นะอ่าต้องไปดูข้อมูลที่เพจทางการครับทีมงานบอกให้ลุงยุทธใส่ชุด maid ผมนี่ฮามากผมยังไม่โดนนะผมยังไม่รู้นะว่าสุดท้ายตอนผมไปออกเนี่ยผมจะโดนว่าต้องต้องทำอะไรบ้างนะครับ ซึ่งชุด maid ผมใช้คำนี้แล้วกันว่า มีส่วนเกี่ยวข้องอ่ะไม่รู้เกี่ยวข้องไงไม่รู้นะลองไปหาดูนะชุด maid อ่าชุด maid เกี่ยวกับเมะเรื่องนี้นะครับ แล้วก็อีกอ่าอีกหนึ่ง spoil นะครับจากลุงยุทธนะ แนวแนวเกิดชาตินี้พี่ต้องเทพ ผมใช้คำว่า มีแกดเชื่อมโยงไปหาเอาบอกเลยว่า โอ้โหมันเชื่อมโยงก็มีมากกว่าหนึ่งจุดอะแกดเชื่อมโยงกับอ่าเกิดชาตินี้พี่ต้องเทพบอกเลยว่าเอาจริงๆนะเอาตรงๆนะรอบนี้ผมว่า เหมือนทายากเหมือนทายากแต่ถ้าเกิดเป็นคนที่หนึ่งเป็นเซียนอนิเมะอยู่แล้วอ่าเซียนการค้นหาประกอบกับข้อมูลที่ผ่านมาต่างๆเนี่ยว่าโคโรโบเขามักจะเอามาจากอะไรสืบหาจากไหนอะไรประมาณเนี้ยผมบอกเลยว่า มันแคบมากจริงๆ เอาตรงๆนะ ผมลองตีความดูแล้วว่าถ้าสมมติว่าเอาจากพวกนี้มาเนี่ยมันน่าจะเหลืออยู่แค่ประมาณสัก สองสาม เรื่องไม่เกินห้าเรื่องอยู่ประมาณนี้ผมบอกเลยว่าค่อนข้างจะแคบมากๆอ่าแต่ยังไม่เหลือเรื่องเดียวนะอ่าตอนนี้คอมเมนต์เนี่ยอ่าจะเริ่มมีแบบเอ้ยเรื่องนี้แน่นอนหรือเรื่องนั้นแน่นอนผมบอกเลยว่ามันน่าจะอยู่ได้ประมาณอ่าสามถึงห้าเรื่องอ่ะยังอยู่ในขอบข่ายนี้อยู่นะอ่ะลองไปหากันดูครับคือที่ที่ผมบอกตรงๆนะอันนี้บอกว่าตรงๆก็คือตรงๆไปเลยเนี่ยก็คืออ่ายังยังค่อนข้างจะเป็นดังเฉพาะกลุ่มอยู่เป็นกระแสของทางญี่ปุ่นนะเรื่องตัวเลขว่าอ่าจะหนึ่งปีหรือห้าปีอันนี้ ไปตีความกันเอานะครับส่วนชื่อยาวคือยาวจริงๆอ่ะให้ห้าพยางค์ขึ้นไปลองไปตีความดูนะครับอ่าแล้วก็มาจากอ่าซีรีส์ Light Novel ก็คือนวนิยายมาจากเริ่มต้นเนี่ยอันนี้คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับของทางนุยุทธก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แหละว่าอ่าชุด maid มีส่วนเกี่ยวข้องครับแล้วก็อ่าเมะเรื่องนี้เนี่ยก็แนวแนวเกิดชาตินี้พี่ต้องเทพนะครับก็มีแกดเชื่อมโยงแบบชัดเจนอยู่เหมือนกันลองไปหาดูครับอ่าส่วนประเภทคำใบ้ที่เรายังบอกไม่ได้ถ้าเกิดบอกปุ๊บเนี่ยโอ้โหมันจะตัดได้จนเกือบหมดเลยนะครับ ก็คือแนวเป็นแนวอะไร อ่าเป็นแนวอะไรบอกไม่ได้จริงแต่ผมเชื่อว่ามีคนรู้คือทายง่ายเลย เอาจริงๆนะเรื่องนึงเนี่ยสมมติแนวเนี่ยมันอาจจะมีได้สามแนวในเรื่องเดียวกันนะในเรื่องเดียวกันนะครับ อย่างหนึ่งเนี่ยที่แบบว่ายังไงก็ทายถูกไม่ต้องใบ้ก็รู้ว่าไอ้พวกชื่อยาวๆแปลกๆเนี่ยมันเป็นแนวแบบนี้ อ่า แกะเชื่อมโยงกับเกิดชาตินี้พี่ต้องเทพอันนี้ยังไงก็ต้องทายถูกแน่นอนครับส่วนมีกี่ซีซั่นอันนี้บอกไม่ได้บอกปุ๊บรู้เลยแทบจะเท่ากับเฉลยเลยฉะนั้นเนี่ยคำว่าบอกว่ามีกี่ซีซั่นเนี่ยบอกไม่ได้นะครับแต่ไม่แน่นะผมอาจจะอ่าไปทำให้อ่าทีมงานไทยหลุดหรือเปล่าเอออันนี้เดี๋ยวต้องรอติดตามนะว่าผมจะสามารถทำได้ไหมหรือถ้าลุงยุทธไปออกสัปดาห์หน้าจะมีอะไรหลุดได้มากกว่านั้นอันนั้นรอติดตามนะแล้วก็หาดูจากที่ไหนได้บ้างอันนี้ก็บอกไม่ได้แหละเออลองไปดูนะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเขาดูจากที่ไหนได้บ้างอ่าที่ผ่านมาเนี่ยอ่าเราเห็นว่าโคลัมโบอ๋อดูได้จากตรงนี้ดูได้จากตรงนั้นดูได้จากตรงนู้นอ่าส่วนใหญ่มันจะดูได้แบบในวงแคบๆประมาณนี้อ่ะฉะนั้นเบื้องต้นเอาไปประมาณนี้นะครับเพราะว่าอ่าเดี๋ยวกลัวออกรายการแล้วมันจะแบบแห้งๆผมเชื่อว่านะตอนนี้ชื่อมันจะเหลือแค่ไม่กี่ชื่อแล้วไม่เกินห้าชื่อเอาตรงๆนะอ่าก็จะได้แบบว่าเฮ้ยไม่ได้เป๊ะร้อยเปอร์เซ็นต์นะไปรอดูในรายการนะครับแต่ว่าเดี๋ยวนี้มันคล้ายๆกันหมดอะแต่ว่ามันจะมีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่ผมบอกว่าผมจะกักเอาไว้เพราะว่าถ้าเกิดสมมติบอกว่าเฮ้ยมันยังไม่อยู่มีกี่ซีซั่นเพิ่งออกมากี่ปีเองนะครับโอ้แบบนี้ทายถูกเลยผมก็เลยจะกักกักเอาไว้ในส่วนของตรงนี้นะครับว่าเฮ้ยหนึ่งถึงสามปีหรือเปล่าหรือหนึ่งถึงห้าปีแต่เบื้องต้นก็ประมาณนี้นะครับ อ่ะโอเคนะครับก็เรื่องของกิจกรรมนะอันนี้คือไม่ผ่านแล้วอ่ะผมไม่ลงรูปแล้วเพราะว่าอ่าตรงนี้ผมมองว่ายังไงก็ไม่ผ่านตั้งแต่แรกแล้วด้วยระยะเวลานะก็คือเรื่องของกิจกรรมอ่า Creator Challenge ก็คือในส่วนของ TikTok อ่าที่จะต้องให้มีคนติดตามนะครับของเพจทางการเนี่ย TikTok ทางการเนี่ย Line Ranger ไทยนะครับของ TikTok นะครับ อ่าไปได้แค่ สามพันหนึ่ง ก็ดันได้ไม่เยอะแหละอ่าก็อย่างที่บอกแหละว่าบางทีก็คนวงการ TikTok อาจจะไม่ทันมาเห็นหรือน้อยครับหรือว่าแบบไม่ได้เล่นคือบางคนไม่เล่น TikTok จริงๆนะผมเองเอาจริงๆนะผมไม่ได้เล่น TikTok ผมเพิ่งจะเข้ามาในวงการ TikTok นะครับอ่ะฉะนั้นเนี่ยก็ฝากของผมด้วยแล้วกันอ่ะเดี๋ยวอาจจะขึ้นรูปให้อีกทีนึงนะอ่า TKrangers Channel นะครับเพราะอย่างที่บอกว่าเดี๋ยวคงจะขยายช่องทางไปทางนั้นเผื่อมีกิจกรรมมีอะไรเพิ่มเติมนะเพราะว่าทางนั้นก็ถือว่าโอ้โหดังบูมเลยคนเล่นกันค่อนข้างจะเยอะนะครับก็เรียกได้ว่าขยายอ่าขยายกลุ่มคนดูนะครับไปในในทิศทางนั้นนะครับอ่ะโอเค วันนี้ก็ถือว่าพิเศษนะครับไม่น่าจะให้อะไรเพิ่มเติมแล้วเพราะว่าวันนี้ก็สิบแปดแล้วคิวผมเนี่ยตอนนี้มันเหลืออีกประมาณสองสัปดาห์นะครับอ่า Ranger รอบนี้นะครับ อ่าตู้กาชาอันนี้มีคนถามอันนี้มานิดนึงนะอ่า ตอนนี้มันไม่มีอะไรแล้วนะครับก็จะมีแค่เดี๋ยววันยี่สิบเอ็ดใช่ไหม วันพุธนะครับวันพุธก็จะเป็นตู้มืดแล้วอ่าส่วนตู้แสงเราบอกแล้วว่ามืดเก่าแสงเก่ามันไม่มีเพิ่มโอกาสพิเศษนะครับฉะนั้นเนี่ยเอาวันนี้คงจะได้เปิดกาชาไปเรียบร้อยนะครับก็เดี๋ยวรอแค่มืดอ่าเผื่อบางคนอยากได้มูลเยลลี่นะครับหรือว่าอยากได้ตัวอ่าซาดี้นะครับอ่านาฬิกาปู่นะครับส่วนอันนี้คือบอกเลยว่าควรต้องตามหานะไอ้เจ้าตัวบราวล็อกนะครับส่วนเกียร์เนี่ยผมบอกไปแล้วนะน้องๆจะถามอยู่ตลอดนะครับคือถ้าในประกาศเกมไม่ได้บอกก็จะไม่มีใครรู้ทีมงานก็ไม่รู้นะครับมันเป็นแผนของผู้พัฒนาว่าการจับคู่นะครับเพิ่มโอกาสเกียร์เนี่ยไม่มีใครรู้เลยถามผมผมก็ไม่รู้นะครับทำได้แค่เดาว่าจะวนไปวนมาเป็นคู่ไหน อ่าฉะนั้นก็ เปิดกาชาไปแล้วเมื่อเช้าลองไปดูกันนะเปิดกาชาเกียร์ผลเป็นไงลองไปดูกันนะคือก็ได้อยู่นะเออก็ได้อยู่แหละแต่ว่ามันก็ต้องใช้ดวงค่อนข้างจะสูงนะครับอ่ะฉะนั้นเนี่ยถึงตอนนี้นะวางแผนกันให้ดีๆนะครับเพราะว่า Ranger รอบนี้นะครับ อ่าจะจบปลายเดือนพอดีเป๊ะเลยนะครับฉะนั้นเนี่ยเหลือ ruby ฟรีจาก พี วี พี นะครับเสาร์หน้าเสาร์สุดท้ายแล้วนะอ่าเสาร์หน้ายี่สิบสี่นะครับอ่าเสาร์หน้ายี่สิบสี่นะครับแต่ว่าโอเคหน่อยตรงที่ว่าโคโรโบเนี่ย อ่าเดี๋ยวก่อนนะยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบอ๋อรอบนี้ไปจบวันที่สามสิบอ่าโคโรโบเนี่ยจะมาวันศุกร์ที่สามสิบอ่าเป็นวันสุดท้ายพอดีนะครับเป็นวันสุดท้ายพอดีฉะนั้นเนี่ยสี่ทุ่มนะครับของวันศุกร์ที่สามสิบกันยานะครับเพิ่มโอกาสเลยนะครับอ่าเพิ่มโอกาสคู่เทพอันนี้บอกเพิ่มเติมนะครับว่า อ่า คู่เทพนะครับจะเป็น Ranger เก้าดาวอันนี้ได้บอกไปแล้วนะครับ Ranger เก้าดาวในรอบโคโรโบตุลาคมก็จะมีแค่สองตัวอ่าก็คือคู่เทพแต่ถ้าตัวเกม spoil นะผมบอกเลยผมมีทีเด็ดขั้นไม้ตายสูงสุดที่ไม่มีใครรู้เลยนะครับถ้าเกิดเป็นนับเป็นผู้เล่นในเกมอย่างเดียวมีผมคนเดียวที่รู้ข้อมูลทีเด็ดตรงนี้ผมจะยังไม่บอกอ่าบอกไม่ได้บอกไม่ได้จริงๆนะเป็นข้อมูลที่ทีเด็ดมากๆบอกไม่ได้ก็คือเป็นรายละเอียดเรื่องของตัวละครเลยนะครับอ่ะฉะนั้นเบื้องต้นเอาไปประมาณนี้มาคอมเมนต์กันครับอ่าอยากจะรู้ว่าน้องๆคิดว่าจะเป็นเรื่องอะไรได้บ้างอ่ะอันนี้ทิ้งท้ายนิดนึงคือมันมีเรื่องหนึ่งนะมันมีเรื่องหนึ่งที่อ่าไปโผล่ในเกมอื่นอ่าไปโผล่ในไลน์นะไปไป collab กับไลน์เกมอื่นนะครับต้องบอกว่าไม่ใช่คอมเมนต์อันเนี้ยมาค่อนข้างจะเยอะมากอ่าเพราะว่าอ่าเกม Ranger อย่างที่เคยเล่าไปแล้วว่าน่าจะมีการแชร์กันในเกมไลน์นะครับก็ต้องบอกว่ามีโอกาสแหละที่เกม Ranger จะแชร์เกมนี้มาแต่จะเอามาตอนไหนไม่รู้อาจจะเป็นธันวาหรืออาจจะเป็นปีหน้าหรืออาจจะไม่มาก็ได้เพราะว่ามันก็มีนะที่แบบ collab กับไลน์เกมอื่นแล้วไม่ได้มาในเกม Ranger หรือมาในเกม Ranger แล้วไม่ได้ collab กับไลน์เกมอื่นอันนี้ก็มีนะอ่าซึ่งในเดือนนี้ไม่ใช่แน่ๆนะครับเพราะว่าชื่อนั้นเนี่ยถ้าพูดออกมามันดังคนรู้จักเยอะผมรู้จักผมเคยดูนะครับแต่เรื่องนี้โคโบตุลาคมที่ผมบอกเนี่ยผมไม่รู้จัก ไม่เคยดูด้วย แต่ชื่อเนี่ยได้ยินจากเพื่อนๆมาโดยตลอด ฉะนั้นเนี่ยผมเลยคิดว่าเรื่องนี้ก็คงดังเฉพาะกลุ่มแล้วก็คงมี เอฟ ซี นั่นแหละ และเชื่อว่ามี เอฟ ซี ตัวจริงที่น่าจะชอบแนวแนวนี้ อ่ะโอเค วันนี้ประมาณนี้แล้วกันนะ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ